มาจ้า มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาจุ๊ตับแบบสายโหดจ้า จุ๊ตับรวดเดียวเลยจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาจุ๊ตับแบบสายโหดจ้า มาจ้าพี่น้องทางไทย ทาง สปป.ลาว ทางต่างประเทศ เอเชีย ยุโรป มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้า โอ้ อย่างนี้ ลืมเปิดไมค์ <laughs> ลืมเปิดไมค์อีกแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อ มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็กราบขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบ ผู้ที่บ่กินตับนะจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า ตับรวดเดียวจ้า สายโหดสายจวด โอ้ย กล้องเนี่ย <coughs> มาจ้า ผักเคียงๆสาวเอื้อง อันผักชีลาว ผักอันอิหยังเกาะ ผักอันนี้แหม คล้ายๆผักชีล้อมบ้านเฮา ต่างประเทศ ผัก เห็นบ่น้อ ผักมะระขมสาวเอื้อง ลูกโดดต่างประเทศ ผักอยู่ข้างๆอีกเนาะจ้า มาจ้า ใส่กับแจ่ว ใส่ถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ามื้อนี้ มาจ้า ก่อนอื่นก็แก้คาวก่อนเนาะจ้า ของมันคาวเนาะ <laughs> แก้คาวก่อนเนาะ มาจ้า จวดจ๊าดกับสาวเอื้องนะจ้า น้ำองุ่น อื้อหือ ตับหวาน หั่นก่อนเนาะ ขออนุญาตหั่นเด้อจ้า มีด 2 ปีแล้ว บ่ทันนั่น <laughs> ซื้อตั้งแต่สาวจวดสายโหดนั่นล่ะจ้า กว่าสิได้กินเนาะ คำแรกแหกหมาน เลือกคำน้อยๆก่อน รวยๆเฮงปังๆ คลิปปังๆ <laughs> จวดจ๊าดกับแจ่วแซ่บๆเลยจ้า ตับหวาน <laughs> ยังเจ็บฟันอยู่เด้อจ้า ไปขูดหินปูนมา เขาเจ้าเลาะทุกซี่เลย <laughs> เลาะทุกซี่ <laughs> ผักมะระขมสาวเอื้อง 8 คูณ 8 หวานจ้วย ตับสด กระเทียมสดๆ พริกเผ็ด on the world ระดับท็อป 10 นะจ๊ะ สีเหลือง สีแดง <laughs> เผ็ดเด้อ คำต่อไป ปาด ทั้งหนา ทั้งใหญ่ ทั้งยาว ทั้งหนา ทั้งเท่ หวานจ้วยอะ เหลืออีก กัดผักยังบ่ทันได้หลาย เจ็บฟัน มาจ้ะ สายจ้วดสายโหด แซ่บๆ เลยจ้ะ ป๊าด เพิ่งเซาเป็นหวัด หน้าหนาว อื้อหือ จุ๊ตับ 1 กิโลเด้อจ้า 8x8 มา แจ่วมื้อนี้แบบเฮ็ดแบบสด แจ่วแซ่บๆ ตับหวานๆ เต็มปาก เว้าบ่ได้ ตับสดมื้อนี้ มันก็โหดโพด หั่นตอนน้อยก่อน FC ข้อยก็หาย ตอนคลิปสาวเอื้องมาปังเนาะจ้า อันสาวเอื้องหายไปเพราะอิหยังเนาะจ้า สาวเอื้องตั้งท้องเนาะจ้า <laughs> ก็เลยกินดิบบ่ได้เนาะ ลองกัดหน่วยสีแดง ขมอำลำ กระเทียมสด ป๊าด ตับหย่อน เสียบไปก่อน ป๊าด คำนี้แม่ ไหวบ่นี่ ตับสดอีหลีมื้อนี้ กัดผักหยังก็บ่ได้เข้า ขูดแบบทุกล็อก พ้อกันคลิปหน้านะจ้า สาวเอื้องก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแน่จ้า <coughs> อย่าลืมสาวจวดสายโหดนะจ้า อันนี้สาวเอื้องก็จะเอาไปก้อยมื้ออื่นนะจ้า บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ทุกวิว ทุกคอมเมนต์นะจ้า อย่าลืมสาวเอื้องนะจ้า ฝากช่องน้อยๆ นำแน่นะจ้า เลิฟๆ จุ๊บๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกวิวนะคะ บ๊ายบายจ้า